สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆในการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ รูปหลายเหลี่ยมมาแล้วนะคะ แล้วเราก็รู้แล้วว่ารูปหลายเหลี่ยมมีชนิดไหนบ้างนะคะ ครั้งนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนรูปหลายเหลี่ยมกันค่ะ ก่อนอื่นเราลองมาทบทวนกันก่อนนะคะว่ารูปหลายเหลี่ยมที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างค่ะ ครูนวลจะชูบัตรภาพนะคะ แล้วให้เด็กๆบอกชื่อของรูปหลายเหลี่ยมที่อยู่ในบัตรภาพค่ะ มาดูบัตรแรกกันนะคะ นี่ค่ะ รูปหลายเหลี่ยมที่อยู่ในบัตรภาพนี้คือรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดคะ เด็กๆตอบกันได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ รูปนี้คือรูป สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เพราะว่ามี3ด้าน และก็3มุมใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะเด็กๆ รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดคะ มี4ด้านแล้วก็มีกี่มุมคะ 4มุม แสดงว่าเป็นรูป สี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ รูปนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดคะ มีด้านกี่ด้านคะ มีมุมกี่มุมคะ นับแล้วบอกได้เลยว่ารูปนี้เป็นรูป สามเหลี่ยมนั่นเอง เก่งมากๆนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นแล้วนะคะ รูปนี้ มีมุมกี่มุมคะเด็กๆ นับแล้วนะคะ มีด้านกี่ด้านคะเด็กๆ นับแล้วนะคะ แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ เก่งมากๆนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะ มีด้าน หลายด้านขึ้นมาแล้วนะคะ ช่วยกันนับนะคะเด็กๆ มีกี่ด้านคะ มีกี่ด้านเอ่ย เดี๋ยวคุณนวลช่วยนับนะคะ 1 2 3 4 5 5 ด้านใช่ไหมคะ มีมุมกี่มุมคะ 1 3 4 5 มีมุม 5 มุมใช่ไหมคะ มีด้าน 5 ด้านมุม 5 มุม แสดงว่าเป็นรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะเด็กๆ มีด้านกี่ด้านมุมกี่มุมคะ นับเองนะคะ ช่วยกันนับค่ะ มีด้าน นับเรียบร้อยนะคะจำนวนด้าน นับจำนวนมุมค่ะ นับเรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรคะ หกเหลี่ยมนะคะ เก่งมากๆค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเขียนรูปหลายเหลี่ยมล่ะคะ เราจะทำยังไงดี เราก็ต้องมีแบบของรูปใช่ไหมคะ แล้วแบบของรูปเราจะเขียนนำมาเขียนเป็นรูปหลายเหลี่ยมได้ยังไง เราลองมาทำกิจกรรมนี้ดูค่ะ ครูนวลมีแบบของรูปมาให้นะคะ นี่ค่ะ นี่เด็กๆเห็นไหมคะ แบบของรูป จะมีช่องใช่ไหมคะ ช่องแต่ละช่องก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ คุณนวลก็วาดใส่กระดาษแข็งไว้นะคะ คุณนวลก็นำมาตัดค่ะ เราก็จะได้แบบของรูปเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็แบบของรูปที่เราตัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะ บางอันก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เราก็เรียกว่าแบบของรูปนะคะ เราสามารถนำรูปที่เราตัดออก แล้วก็ช่องที่เราตัดออกเนี่ยมาเป็นแบบของรูปได้ค่ะ เดี๋ยวคุณนวลจะลองวาดให้ดูนะคะ คุณนวลจะใช้แบบของรูปอันนี้ค่ะ เขียน ตามขอบในนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าขอบในค่ะ นี่ค่ะ คุณนวลก็วางแบบของรูปไว้บนกระดาษนะคะ แล้วคุณนวลก็ใช้ปากกาค่ะ หรือดินสอก็ได้นะคะ วาดตามแบบของรูปค่ะ นี่คุณนวลจะวาดสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ สี่เหลี่ยมคือช่องนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ได้ไงคะว่าช่องนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็ต้องมาดูใช่ไหมคะว่ามีด้านกี่ด้าน มีด้าน1ด้านค่ะ 2ด้าน 3ด้าน 4ด้านใช่ไหมคะ แล้วก็มีมุม 1มุม 2มุม 3มุม 4มุมค่ะ แสดงว่าช่องนี้ก็ต้องเป็นช่องของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ คุณนวลจะวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เอาแบบมาทาบแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เขียนตามขอบในค่ะ แบบนี้เราเรียกว่าขอบในนะคะ แล้วก็ขีดมาเลยค่ะ ขีดตามแบบของรูปนะคะ จับให้แน่นๆนะคะ อย่าให้รูปมันเคลื่อนนะคะ แล้วก็วาดค่ะ เพราะเราใช้ช่องที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นแบบใช่ไหมคะ พอเราวาดออกมาแล้ว มันก็ต้องได้เป็นรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าครูนวลอยากได้รูปสามเหลี่ยมล่ะคะ ก็ต้องมาดูใช่ไหมคะ ว่าแบบ ช่องไหนที่เป็นรูปสามเหลี่ยม ลองใช้ช่องนี้นะคะ ใช่หรือเปล่าคะ ช่องนี้ใช่รูปสามเหลี่ยมหรือเปล่าคะ แล้วก็ลองนับดูนะคะ 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้านใช่ไหมคะ แล้วก็มุมคือ 1 มุม 2 มุม 3 มุมค่ะ แสดงว่าช่องนี้เป็นช่องของรูปสามเหลี่ยมแน่นอนนะคะ แล้วเราก็จะนำแบบนี้มาใช้ในการวาดค่ะ การวาดเราก็ต้องจับให้แนบกับกระดาษนะคะ ไม่ให้มันเคลื่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ปากกาวาดตามขอบในค่ะ ขีดตามรอยขอบในนะคะ นี่ค่ะ ขีดให้ครบทุกด้านนะคะ นี่พอเราขีดเสร็จแล้ว เราใช้แบบของรูปที่เป็นช่องสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ดังนั้นพอเราวาดออกมาแล้วมันก็ต้องเป็นรูปอะไรคะ รูปสามเหลี่ยมนี่เห็นไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าเราอยากได้รูปห้าเหลี่ยมล่ะคะ เราก็ต้องมาดูว่าแบบของรูปที่เป็นรูปห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า รูปนั้นเป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ เราก็ต้องนับดูจำนวนด้านและจำนวนมุมใช่ไหมคะ นี่ลองดูช่องนี้นะคะ เราลองนับดูค่ะ 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน 4 ด้าน 5 ด้าน มี 5 ด้านนะคะ มีมุม 5 มุมไหม 1 มุม 2 มุม 5 2 3 มุม 4 มุม 5 มุม มีมุม 5 มุมเหมือนกันนะคะ แสดงว่า แบบของรูปช่องนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แบบของรูปตรงนี้วาดรูปห้าเหลี่ยมนะคะ คือขีดตามรอยขอบในค่ะ ขีดให้ครบทุกด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ขีดตามรอยขอบในนะคะ นี่เลยค่ะ ขีดตามรอยขอบในเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูป ห้าเหลี่ยมนะคะ โดยใช้แบบของรูปที่ขีดตามรอยขอบในค่ะ ต่อไปเราอยากได้รูปอะไรคะ เราอยากได้รูป แปดเหลี่ยมนะคะ ลองดูว่าแบบของรูปอันไหนที่เป็นรูปแปดเหลี่ยมค่ะ เราลองนับดูจำนวนด้านและจำนวนมุมก่อนนะคะ ด้านที่1รูปนี้นะคะ ด้านที่1 2 3 4 5 6 7 8 8 ด้านนะคะ 8 มุมไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 มุมนะคะ ดังนั้นเราจะใช้รูปนี้เป็นแบบของรูปในการวาดรูปแปดเหลี่ยมนะคะ วาดตามแนวขอบในค่ะ นี่ค่ะ วาดให้ครบทุกด้านเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จับให้แน่นนะคะ ไม่ให้รูปมันเคลื่อนค่ะ นี่ เราก็เอาแบบออก เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปเลยค่ะ รูปแปดเหลี่ยมนะคะ ตามแบบของรูปที่เรานำมาใช้วาดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะลองใช้รูป ที่เราตัดออกมานะคะ เป็นแบบได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ รูปแปดเหลี่ยมนะคะ แปดเหลี่ยมเมื่อกี้ นี่ค่ะ รูปแปดเหลี่ยม รูปแปดเหลี่ยมคือรูปนี้นะคะ ที่เราตัดออกมาแล้ว เป็นรูปนี้ เราจะใช้อันนี้มาเป็นแบบก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องเขียนตามแนวขอบนอกนะคะ นี่เราก็จับให้แน่นๆนะคะ ไม่ให้รูปเคลื่อนนะคะ พอจับแล้วเราก็เป็นไงคะ ขีดตามรอยขอบนอกนะคะ ของรูปแปดเหลี่ยมนะคะ เรารู้ได้ไงว่าเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะคะ เราก็นับจำนวนด้านและจำนวนมุมก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ นี่คือแบบของรูปแปดเหลี่ยมใช่ไหมคะ 1 ด้าน 2 ด้าน 3 ด้าน 4 ด้าน 5 ด้าน 6 ด้าน 7 ด้าน 8 ด้าน แสดงว่าเป็นแบบของรูปของแปดเหลี่ยมค่ะ แล้วเราก็มาทำเป็นแบบในการวาดรูปแปดเหลี่ยมนะคะ เราก็จะได้รูปแปดเหลี่ยมออกมานั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราอยากได้รูปอะไรอีกคะ ที่เขียนตามขอบนอกนะคะ ขอบนอกรูปหกเหลี่ยมนะคะ เราตัดออกมาแล้วนี่ค่ะ รูปนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม รู้ได้ยังไงคะว่าเป็นรูปหกเหลี่ยม เราก็นับจำนวนด้านก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ด้านใช่ไหมคะ มี 6 มุมไหม 1 2 3 4 5 6 มี 6 มุม แสดงว่ารูปนี้เป็นแบบของรูปหกเหลี่ยมค่ะ แล้วเราก็มาใช้ในการแบบในการเป็นแบบของรูปในการวาดรูปหกเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จับไว้ ไม่ให้มันเคลื่อนนะคะ แล้วเราก็วาดตามขอบนอกนะคะ อันนี้เราเรียกว่าวาดตามขอบนอกนะคะ โดยใช้แบบของรูปค่ะ วาดให้ครบทุกด้านเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้รูปหกเหลี่ยมตามต้องการค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือการเขียนรูปหลายเหลี่ยมโดยใช้แบบของรูปนะคะ ทีนี้ลองมาดู แบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดนะคะ เรามีรูปกำหนดให้ค่ะ รูปที่กำหนดให้แต่เราไม่รู้ว่าใช้แบบของรูปอะไรในการวาดนะคะ เรากำหนดรูปมาให้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่เลยค่ะ รูปที่1เรากำหนดรูปนี้มาให้ค่ะ แล้วเราจะใช้แบบของรูปในการวาดนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปที่1เราต้องใช้แบบของรูปอะไรในการวาดคะ เห็นสีเหลืองไหมคะ สีเหลืองคือรูปอะไรคะ นับจำนวนด้านและจำนวนมุมนะคะเด็กๆ นับได้หรือยังคะ นับเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เราก็เลือกแบบของรูปที่เป็นรูปแปดเหลี่ยมมานะคะ แบบของรูปที่เป็นรูปแปดเหลี่ยม ใช่อันนี้ไหมคะ ใช่อันนี้ไหมคะ แบบของรูปที่เป็นรูปแปดเหลี่ยม อันนี้ใช่ไหมคะ เราลองนับดูนะคะว่าใช่ไหม มีด้านกี่ด้านคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีด้าน8ด้าน มีมุม 1 2 3 4 5 6 7 8 มีมุม8มุม ด้าน8ด้านก็คือเป็นรูปแปดเหลี่ยมแน่นอนนะคะ เมื่อกี้เรามีรูปต้นแบบแล้ว เราจะวาดแบบ เราจะใช้แบบของรูปในการวาดตามรูปต้นแบบนะคะ จากรูปเมื่อกี้เราต้องวาดรูปแปดเหลี่ยมกี่รูปคะเด็กๆ มีรูปแปดเหลี่ยมสีเหลืองกี่รูปคะ6รูปใช่ไหมคะ เราต้องวาด6รูปค่ะ นี่ แล้วก็ใช้แบบของรูปในการวาดนะคะ แล้วก็ เอาแบบของรูปแปดเหลี่ยมมาทาบนะคะ แล้วก็วาดตามแบบของรูปค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่ค่ะ เราต้องวาดแบบนี้กี่รูปนะคะ6รูปนะคะเด็กๆ6รูป รูปที่1เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปรูปที่2ต้องเว้นระยะห่างใช่ไหมคะ รูปที่2ค่ะ นี่ค่ะ รูปที่2นะคะ ต่อไปรูปที่3ค่ะ ข้างบนมี3รูปนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างอีก3นะคะ ข้างล่างอีก3นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆใช้แบบของรูปวาดแบบนี้นะคะ
หมดเลยนะเจ็ดแปดนะ
เห็นไหมคะเด็กๆคะ ครบแล้วใช่ไหมคะ6รูปค่ะ แต่ว่าเราต้องเชื่อมด้วยรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ นี่เราใช้ไม้บรรทัดค่ะ เชื่อมรูปหกเหลี่ยมแต่ละรูปนะคะ
โอนค่า
นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เชื่อมด้วยรูปสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตามรูปที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ต้องเชื่อมทุกรูปเข้าหากันนี่ เราก็จะได้รูปนี้ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ ตามรูปที่กำหนดเห็นไหมคะ เราวาดรูปโดยใช้แบบของรูปนะคะ มาดูรูปต่อไปค่ะ อันนี้คือรูปที่1นะคะ วาดแล้วสวยงามเราต้องระบายสีนะคะ ให้เหมือนรูปต้นแบบนะคะ ต่อไปรูปที่2ค่ะ นี่รูปที่2ค่ะ เด็กๆ รูปที่2 เด็กๆลองวาดเองที่บ้านนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยในการวาดก็ได้ค่ะ โดยใช้แบบของรูปนะคะ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ แน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนรูปหลายเหลี่ยมนะคะ โดยใช้แบบของรูปค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือการเขียนรูปหลายเหลี่ยมนะคะ อาจใช้แบบของรูปมาเป็นแบบนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนรูปหลายเหลี่ยมแล้วนะคะ เด็กๆสนุกกันไหมคะ กลับบ้านอย่าลืมทำการบ้านทบทวนบทเรียนนะคะ จะได้เรียนเก่งๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย